Skip ก่อนแล้วกัน
เฮ้ย
ไม่
โหวตกู
ไม่ใช่ผม ใครโหวตฉันด้วยดิ เอ้ยไม่ใช่โหวตนี่โหวตไปด้วยเออไม่ใช่โหวตฉันไม่มีใครโหวตฉัน
ไอ้ใครโหวตฉันวะ
นายก็รู้เพื่อน
มึง
ผมเนี่ยแหละ ผมเนี่ยแหละ
เหมือนมันจะมีการหัก เกิดการหักเกิดขึ้นนะแตกหัก
หมูน้ำดีกว่า เอาละเฮ้ย น่าสงสัยอีก น่าสงสัยจริงเลย รู้สึกอันตรายเลย เอ้าเฮ้ย เปิดประตูเปิดประตู อืม ตกไหนนะไม่มีใครหรอ ไม่มีใคร
อื้อหือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไรฉันลงท่อเพราะฉันเป็นช่างถ้าฉันเป็นฉันฆ่าแกไปแล้วสีชมพูสีชมพูเข้มอะนะ
ใช่
กูว่ากูว่าไอ้ตีเป็น
ไม่ไม่กูกลัวเป็น
เพื่อนใจเย็น
sheriff ด้วยไงกูก็เลยแบบจะมาถามว่าบาโวล่าสุดอยู่ไหนจะถามอย่างนี้
บาโวเพิ่งอยู่กับฉันกับตี
บาโวอีกแล้ว
ฉัน
บา
ใช่แต่
ลงท่อไง
โวอีกแล้ว
ตอนเนี้ยฉันอะไม่แน่ใจว่าคือแต่จะบอกว่าฉันอะสังเกตอยู่ในห้องแอดมิน
ฉันลงท่อไง
ฉันเห็นสามคนเดินด้วยกันและสองคนเดินด้วยกันซึ่งตอนเนี้ยฉันไม่รู้ว่าสองคนหรือกลุ่มสามคนน่ะที่ใครอยู่ในนั้นน่ะใครปีใครบ้างเดินจับคู่กันสองคนก่อนที่จะสับ
ผมกับตีผมกับตีเดินด้วยกัน
ใช่แล้ว
โอเค
ฉันไม่ได้จับคู่ฉันเพิ่งไปซ่อมไอ้นั่นมาแล้วฉันเจอแกสีชมพู
ไอชากับรัฐทุย
เออเพิ่งไป สแกนมานะ
ถ้าเพิ่งไปสแกนมาอ่ะ
ไม่สแกนเนี่ยสแกนสแกนตัวสแกนตัวนะ
ที่มันไม่มีคนตาย ที่มัน จริงๆที่กลัวที่มันไม่มีคนตายอ่ะเพราะว่าฆาตกรมันเดินอยู่กับกูหรือเปล่าวะ
เอออาจ
เออ
ไม่คือตอนเนี้ย
จะใช่อาจจะใช่
ใช่
มัน
อาจจะ
โคตร
มีคน
ใช่ก็ได้
เสี่ยวเลย
เพราะว่าตอนแรกผมเห็นอะในห้องแลบมันมีกันสามคนในห้องแอดมินและมีคนที่อยู่ในห้อง
อือฮึ
commu สองคน ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ผมอยู่กับตี
แต่ตอนนี้จะให้ทุกคนเร่งทำ quest กันก่อนไหมเพราะจะได้แบบ quest มันก็ใกล้จะเสร็จกันแล้ว
ใช
โอเค่
ฉันทำเสร็จแล้วนะ
งั้นก็ skip แล้วทุกคน
อ่ะ skip กันดีกว่าเราไปตั้งใจทำ quest กันเถอะ
มึงไม่ skip มึงโหวตกูไอตี
<laughs>
เดี๋ยว เดี๋ยวเดินตามกันไปเลย
เฮ้ย นี่ผมอะไร
เนาะ
อุ้ย ใครมีแบบเฮ้ยตลาด เฮ้ยเฮ้ย ไหนดูซิตรงนี้เฮ้ยไม่มีคนตายเลยเหรอ จริง เฮ้ย ไม่มีคนตายก็เชี่ยแหละ โอ้
โอเค
นึกว่าลูก้าไม่เป็น
โอเคโล่งใจไม่ใช่คุณตีละ
ไม่ใช่คุณจินตลาแล้วก็ไม่ใช่คุณเหมียวแล้วก็
เมื่อกี้ผมยังอยู่กับพี่
อาโวกับลูก้าอยู่ไหน
ผมอยู่ในท่อแต่ผมไม่ใช่ได้เป็น ผมอยู่ในท่อห้องต้นไม้
ผมรู้ว่าสีชมพูเป็นคนล่าสุดที่อยู่กับคนตายอ่ะก็คือสีชมพู
เออฉันเห็นสีชมพูอยู่กับสีดำ
ไหนอ่อนหรือ
ก่อนที่สีชมพูอ่อนฉันเห็นสีชมพูอ่อนอยู่คนตีก่อนตายอะนะ
กล้ามีอะไรจะแก้ตัวไหม
ไม่คือหมายถึงน้องอยู่กับคนไหนนะ
ใช่สีชมพูอ่อนสีชมพูอ่อนไม่มี
สีชมพูอ่อนหรอ
กับรัฐลุยไอ้รัฐทุยอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ฉันเห็นเขายึกยักกันอยู่หน้ารูนะ
ตอนนี้มาแล้ว
น้องเดินผ่าน ไปนี่
เฮ้ยคนตายพูดได้ไงคนตายพูดได้ไงเมื่อกี้
เมื่อกี้วิทย์อยู่กับผมแล้วขึ้นไปแล้วตายเลย
ฉันเห็นสองคนนั้นเขายึกยักกันอยู่ฉันก็ไม่แน่ใจว่าใคร
ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าใครคือลูก้าหรือบาโวซึ่งผมไม่อยากจะฟันธงไม่งั้นเราจะเสียเปรียบมาก
แต่ถ้าฉันจะเดินไปกับแกเลยกันไหมตาหน้า
ผมเหลือ quest สุดท้ายแล้วทุกคน skip ก่อนได้นะ
ใครเหลือ quest สุดท้าย
ผม
โอเค คนไหน
จินตลาภูลาภ
โอเคโอเคเดินตามเดี๋ยว follow จินตลากันไปนะ
ร้องเพลงหน่อยครับ ร้องเพลงหน่อยครับจินตลา
ฉันนี่แหละโดน
เซิร์ฟอะไรเซิร์ฟอะไรแจ้งด้วย
เอเชีย
เอเชียแต่ยังไม่จบรอก่อนนะครับ บริษัทประกันภัยยังไม่รับจ่ายเงินนะครับ
ใจเย็นพี่เกมพี่เกม
พี่เกมเหรอ
พี่เกมพี่เกมพี่เกมอันนั้นต้องไปเอารอน
อันนั้นมันไปอวารอน อย่ามารับประกันหายเลยตอนนี้วะ
พี่เกมพี่ตีพี่ตีพี่ตีอยากทำหน้าที่พี่เดี๋ยวผมไปแตกให้หน่อย
What the fuck
โอ้
ตัวแตกนะ
What the fuck
เฮ้ย
เมื่อกี้เห็นเหมือนกันปะ
ผมเห็นเหมือนกัน
เย้
อ้าวเกิดอะไร
ลูก้าเป็น
จบได้ไงจบได้ไง
เพราะว่าเราทำ quest กันเสร็จ
สรุปใครเป็น
ลูก้าไงลูก้า
คือเมื่อกี้ก่อนผมตายผมพูดกับตัวเองว่าเฮ้ยไม่มีใครตายเลยเหรอวะแล้วพอพูดจบอะลูก้าหักคอผมเลย
ฉันเห็นลูก้าอยู่แกยึกยักยึกยักกัน
ลูก้ามันจัดให้ตามคำขอมึงไงเพื่อน
ไม่หรอก
ฉันดูอยู่ในท่อเขาจะเอาไหมวะเขาจะเอาไหมวะ
ง่ายๆนะพี่ตีปลาประตงที่คอเป๊ะ
ที่แรกผมอยู่กับคุณลูก้าโอ้ my god
โอ้เมื่อกี้
แต่ว่า
ไม่น่าปากพ่อยพูดอันนี้เลยแบบทำไมไม่มีใครตายวะ
นี่
มึงพูดละดีมึงพูดละมึงพูดละ มึงพูดอีกแล้วมึงพูดอีกแล้ว
เดี๋ยวผมตายแล้ว
พูด
เออ
เอ๋พี่หวังมาก
ตกแน่แน่ แน่ แน่ แกโดนฉันแน่คนที่ทำฉันไม่เคย นักสืบตายแล้ว
น้องไฟครับน้องไฟ
มีคนเล่นไฟอ่ะนี่เห็นนะ
ใช่ไหมมีคนเล่นไฟอ่ะ
ไม่ใช่ผมเด้อ
มีคนเล่นไฟ
ตีมึงหรือเปล่า
ไม่ใช่
กูไปซ่อมไฟ แต่ว่ามีคนซ่อมอยู่ก่อน
ผมว่า
สแกนบาร์โค้ดอยู่อะนะ
ไม่น่าจะนัวไฟน่าจะแบบว่าแย่งกันกดมากกว่าเมื่อกี้
ไม่กูเคยหยุดกดแล้วแล้วมันปรับเป็นดับทุกอันอ่ะ
เดี๋ยวมันตายกันสองคนเลยเหรอ
แล้วนะนี่กูแล้ว
เดี๋ยวมันตายกันสองคนเลยเหรอ
ตายสองไม่ใช่ตีนะ
กินหน้าห้องไฟเลยสีน้ำตาล ไม่ใช่ผม
ตีอยู่ด้วยกันนะ
มัน double kill เลยอ่ะ
แล้วศพอยู่ไหนไปศพอยู่ไหน
หน้าห้องไฟอ่ะพี่ไอ้ตรงแท่งไอ้นั่นอะ
หน้าห้อง
แท่งทำ quest อ่ะ
ปัญหาคือไอ้กลุ่ม
มันไม่ใช่หน้ามันด้านข้าง
มันไม่น่าใช่ไอ้กลุ่มที่กระจุกกันไปแก้ไฟสี่คนใช่ป่ะกลุ่มนั้นอ่ะ
ไม่ว่าคนที่กระจุกอ่ะอาจจะมีหนึ่ง คนที่กระจุกมีหนึ่ง
มันมีใครบ้างนะมีฉันมีหวาน
มีผม
มีไปแล้วก็ใครอีกคน
มีสีม่วง
สีม่วง
กูเนี่ย
ก็จะเหลือ คุณนิกกับพี่มดสองคน
ตอนแรกผมทำ quest ตรงนั้นเลยก่อนไปซ่อมไฟอ่ะพอซ่อมออกมา
ไม่จะมดกับนิกอะสองคนอ่ะ
ผมสแกนบาร์โค้ดอยู่นะกำลังจะไปห้อง specimen
ไม่จะนิกก็จะมดอ่ะ
คนกำลังแก้ไฟคุณไปสแกนบาร์โค้ดเหรอ
ฉันอยู่ตรงนั้นใกล้สุดแล้วแล้วพวกแกวิ่งไปกันสี่คนฉันจะไปทำไมก็ไปก็ซ่อมกันเสร็จแล้วป่ะ
ซ่อมเสร็จอะไรไม่นัวกันเองอยู่ปอบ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 
เจ้าตีเนี่ยเข้าใจป่ะกูก็ไปกระจุกกับเจ้าตีเนี่ย
นั่นแหละ
แล้วเราเอาไงดี
เชื่อกูกูสีม่วงกูเป็นยามด้วย
ถ้ามัน double kill อีกทีอ่ะ มันก็แพ้แล้วนั่นเว้ย เราจะเอาไง
เอาละกระจายความเสี่ยงไหมกดสักคนหนึ่งอ่ะ
ผมเอ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้ถามเลยพี่มดอยู่ไหน
เออใช่
มันอยู่ที่คา มีคนกดให้กูละ
อยู่ที่รถอยู่ที่คา
พวก impostor จะอยู่ด้วยกันตีเราต้องระวังนะเพื่อนเราอย่าเดินสี่อ่ะไม่งั้นเราจะโดน double kill
อ้าวงั้นมึงกับกูก็เป็นอ่ะดิ
เอาเชี่ย
เฮ้ยผมจะไปกับคุณมดแล้วกันนะถ้าเกิดว่าผมตายถ้าเกิดว่าคุณมดเป็นโอเค
อะไรวะน่ะ หลักการอะไรวะน่ะ
เจ้าตีดีกว่าวะกู confirm ว่าเจ้าตีปลอดภัย
อะไรเกิดอะไรขึ้น What happened
What happened
เกิดอะไรขึ้นครับ
เจ้ามดจู่ๆมันอยู่จากฝั่งมันไปห้องทางแลบแล้วทำไมมันจู่ๆมันโผล่มาจากรูด้านล่างวะ
อ้
หรือเปล่าทำไมมันโผล่
อาจจะ
า
มา
อ้าว
ว
ทำไมมันอยู่ฝั่งซ้ายแล้วทำไมมันโผล่หน้ากูอีกฝั่งนึงตรงด้านล่าง
ว้าบเลยอ่ะพี่
ว้าบเลยเหรอครับ
ว้าวเลย
ว้า
โอ้
ว
คุณมดลืมเปิดไมค์นะ
พี่มดเปิดใหม่ไม่ได้นะตอนนี้นะ พี่มดมีอะไรจะแก้ตัวไหมครับ
ทำไมกูเห็นเจ้ามดอยู่ทำไมเห็นเจ้ามดตอนแรกคือไปกับไอ้บาโอซิกใช่ไหมเมื่อกี้กูเห็นไปแป๊บๆอยู่
<laughs>
พูดไม่ได้
แล้ว
หรือว่าบราโวซิก็ช่วยพูฟหรือเปล่า
นั่นนะ
ไม่
เดี๋ยวแล้วถ้าช่วยภูมิแล้วทำไมมันเป็นฆาตกรตัวเดียวพี่
มันมีสองตัว
มีสอง
แล้วกูเห็น มันมีสองคนแล้วประเด็นคือกูเห็นข้างล่างกูเห็นมันมาจากข้างล่างอ่ะเพราะตรงข้างล่างกูเห็นมันเป็นรูอ่ะ
อ้าว มีสองตัวเหรอ
แล้วกำลังเขาวิ่งเข้าไปในตรงนั้นเพราะว่าตรงนั้นมันไม่มีใครเข้าคน
เขา
ฉันไม่
อื่นเลยไง
บอกว่าฉันอยู่ในรถ
ได้เป็นฉัน
จริงๆนะ รถไหนอะ
ไออินคาเรียวไออินคาน่ะใช่แต่ไอรูข้างล่างน่ะคุณเองมันจากไหนมันมาได้ยังไงนั่นแหละคำถามถ้าตอน
ว้ามไงฮะ
<laughs> ทิปเซอร์
ฉันกำลังเหลืออยู่4
เซฟทิป
ชั่วโมงเลยนะแล้วกำลังจะใกล้จะเป็น1 นาทีแต่ก็ยังไม่ได้เลยโหวตกันก่อน
แท็กแฮชแท็ก แฮชแท็ก save คนเปิดไมค์ไม่ได้
แท็ก
คนเปิดไมค์ไม่ได้
เห็นแล้วกูระแวงเลยว่ะกู
แต่มันก็อาจจะเดินไปจริงๆผมก็ไม่รู้ว่ะ
จะเดินว้าไปจากตรงนั้นทำไมฟะมันต้องผ่านกูก่อนไม่ใช่เหรอถ้าจะไปตรงนั้นอ่ะ
ไม่รู้
ฆาตกรสองคน
กูไปสแกนไป
บาลีอาจจะไม่เห็นหรือเปล่า
อ่านคิวโคตรอยู่อ่ะ
แต่ว่าฉันเห็นคุณมดเดินเดินไปข้างล่างนะเพราะว่าฉันเห็นฉันตอนฉันจะกำลังจะไปห้องสแกนไปเจอไอเจ้าไปอ่ะฉันเห็นคุณมดคุณไข่ดาวอะก็เดินลงไปข้างล่างอยู่
คุณไข่ดาว
งั้น เอาไงดีอะ
คือกูไปสแกน QR code อยู่นะ
แต่ผมว่าสีม่วงอ่ะดูเขาโครงมากสุดแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ใช่โหวตฉันใช่โหวตฉัน
อยู่กับไอ้เจ้าตีตอนที่มันปิดไฟด้วยซ้ำอ่ะกูจะไปทำหาอะไรได้
ไม่คุณสีม่วงอ่ะคุณอ่ะน่าจะเป็นคนที่เล่นไฟผมคิดว่านะพวกคุณช่วยถ่วงเวลาเพื่อนคุณแน่
เล่นกับ
เอางี้ไหมกูไปกับเจ้าตีเลยอ่ะ
ปิดไมค์ครับปิดไมค์
ตาลีมีคนจะจ้องจะเล่นตาลีอยู่
น้ำกำลังเต็มเลย น้ำกำลังจะเต็มเลย
แล้วผม เอ้าแล้วทำไมตาลีไม่ตาม
ไอตีมึงไปกับสีม่วงไม่ใช่หรอ
ใช่กูไปแล้วกูก็แยกทางกัน
กูตี
อันแน่
กูตี
นิทานเรื่องนี้สนุกมากเลย
กูตีกูตีกูตี
ไม่คือ
ใช่ไหมใช่ไหมคุณ
สนุกมากเลยพ่อหนุ่ม
คุณหวานคุณเห็นผมดุกดิกดุกดิกจะให้ตามเลยเห็นไหมเห็นไหมผมไม่ได้ฆ่าคุณ
ใช่ใช่คุณบาโวซิกไม่ใช่
พี่ตีบ๊ายบายพี่บ๊ายบาย
อันแน่พ่อหนุ่ม
ดุกดิก
อันแน่
เลย ดุกดิกดุกดิกเลย
ดุกดิก
Welcome welcome
welcome
ดุกดิกเลย
ชนะเลย
ไม่อยากจะพูดตรงนี้เลยนะ
ดูเหมือนว่าการตายของกูนี่จะเป็นประโยชน์มากใช่ไหมเนี่ย
ใช่ผมขอโทษคุณสีม่วง
เออ กูนี่เลยตายแบบใกล้ชิดมาก
แล้วคุณไปเชื่อใจ impostor เฉย
แล้วผมก็ไม่รู้จะทำไงแบบตาลีก็เดินประกบแบบโอ้โห
กูต้องการพยานยืนยันตัว กูไม่ได้จับผิดมึงตี แต่อย่างน้อยกูก็ลากมึงลงหลุมกับกูได้อะ
กูไม่กล้าเข้าลิฟต์กับคุณบาโวซิกอะกูกลัวตัวข้าง
ก็สรุปจะมดเป็นใช่ปะนะ
และแกไม่ตามฉันมาฉันจะให้แกตามมา
กลัวฉันก็ตาย
พี่มดเขาน่าจะนี่พี่มดเขาน่าจะกลับบ้านอยู่เพราะว่าเขาบอกว่าเขาล่าสุด
ไม่คือเมื่อกี้เจ้ามดเป็นใช่ปะ
ใช่เป็น
อ่ะกูว่าละ
มาลีนมาแล้วมาลีนมาเร็ว
เฮ้ย
ตาลี
เล่นยังไงวะจี้เลย
ตาลีผมมีจะบอกตาลี
ว่า
คุณมดเขาหมายหัวพี่อยู่
อ่ะกูว่าละ
มาลีน
ไปไม่ไป
เขาพิมพ์อยู่กลับถึงบ้านเมื่อไหร่กูจะแดกหัวแกตาลี
เซิร์ฟเอเชีย free chat
ใครบอกให้มุดรูนั่นวะ
ใช่
ใครบอกให้มุดรูนั่นวะ
แล้วก็ free chat
ไหนวะ free chat
อ่า
ใส่โค้ด
กูจะตีนู่นที่ไม่ช่วยเอง
ใส่โค้ดแล้ว
เฮ้ยใครเฮเซนเบิร์กเฮเซนเบิร์กคือใคร
นี่ไงมา
ไฮเซนเบิร์กมาแล้ว
ใครนะ
มาลีน
กดเลยฮะพี่กดเลยฮะกดเลย
ก็เหลือคุณไข่มดกับคุณมดใช่ไหมที่ยังที่มาอยู่ตอนนี้
ใครทำร้ายคุณหมีอะแย่มากเลยต้นเกมอะโอ้แย่
โอ้โห มีสิทธิ์พูดด้วยเหรอ
ปาดเขาขาด
รอให้ฉันเป็นก่อนนะ
ผมโดน
ฉันจะ เสียงบอกสังหรณ์ใส่ใคร
เออ
เฮ้ยเฮียลืมปิดไมค์
ลืมไปไหมพี่หวานลืมไปไหม
ยังไงวะ อ้าวเหี้ย
โอ้โหเขาเอาจริง โอ้ย ว่าแล้ว <laughs> จินตลากูก็ตาย
ไอ้เหี้ย
ฐานนี้
ฆาตกรแม่งโหดมากไอ้เหี้ยฆ่าสาม
ใครตายอ่ะ
ไม่แต่ตอนนี้คือเมื่อกี้ผมอยู่ใน
ตัวสีแดงอ่ะ กูเจอตัวสีแดงแถวแลบอ่ะ
แถวแลบเหรอ
เออ
แถวแลบใช่ไหมแถวแลบ
ไปกับไฟน้ำตาล
แลบ ฮะไม่ใช่ผมอยู่ครั้งล่าสุดผมเห็นยังอยู่กับไฮเซนเบิร์กอยู่ไม่ใช่เหรอ
อ้าว
เอา
ไอ้ตีตาย
ใช่ผม
แล้วรัฐธรรมนูญนี้ใครไปแล้วใครไปฆ่ามันวะนะ
กูไม่รู้ <laughs> กูแอบ no idea
กูก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้
กูบอกเลยนะตอนนี้กูนั่งทำ quest แบบรวมมากเพื่อจะมาสืบ แต่เมื่อกี้เข้าไปดูในห้องที่ประจรแต่แบบเห็นตายสามอ่ะคือแบบเฮีย ร้องเฮียเลย
มาก
แบบกำลังจะวิ่งไปกด report อ่ะกำลังจะวิ่งไปกด report หรือไม่ก็ไปไม่สิกูจะไปห้องแอดมินเพื่อดูว่าศพแม่งอยู่ไหนวะมันมีอยู่ตรงไหนบ้างที่มันไม่ขยับกูจะไปดูตรงนั้น
กูดันสรุปกลายเป็นว่ากูเป็นคนกดแจ้งความก่อนเนาะก็มึงก่อนที่มึงจะได้ดู
ใช่ ใช่แล้ว
โอเคชัดก่อนแล้วเอาไงอ่ะมึงว่าใครเอางั้นดีกว่า
กูก็ไม่รู้อ่ะ
Have no fucking clue
ไอ้เหี้ย
คนเหลี่ยม
แล้วประเด็นก็คือตอนนี้ถ้าโหวตพลาดก็ impostor ก็ชนะแต่ถ้าโหวตถ้าเราไม่โหวตแล้วปล่อยให้มันฆ่าไอ้เหี้ยมันก็ชนะเอาไงดีวะ
What is your choice sir?
เสียงสั่นแล้วเสียงสั่นแล้ว
มึงมีไอเดียไหมเอางี้เอา มึงมีไอเดียไหม
กูไม่มีไอเดียกูไฮเซนเบิร์กไหมไฮเซนเบิร์กเพราะครั้งล่าสุดอยู่กับสีแดง
มึงจะป้ายสีกันอย่างนี้เลยเหรอวะ
ป้ายสีเลยกูป้ายสีแล้วแปะ
เฮ้ยกูเห็นสีดำอยู่กับสีแดงนะเว้ยเมื่อกี้
เอ้ยไม่ใช่ผมอยู่ในแลบอย่างเดียว
เอ้ยซัดนะเราอ่ะ
กูโหวต
นะเรา
ไม่ผมจะให้คนมาดูว่าผมมีสแกน
กูยังไม่ได้กดนะมึงจะให้กูเลือกกูยังไม่กดนะเพราะว่าตอนนี้คือกูยังไม่รู้ว่ามึงจะให้กูเลือกใครกู
ไม่
กูไม่รู้เรื่อง
ไฮเซนเบิร์กไงกูบอกว่ากูกดไฮเซนเบิร์ก
เอ้ยกูมีเด้อไม่มีเด้อ
ผมมีสแกน
แน่ใจ
สแกน มึงเอาแน่ใจนะเพราะว่าคะแนนกูเป็นคะแนนเสียงสุดท้ายนะ
แน่ใจมาดูผมได้เลย
ถ้ากูกดผิดครั้งนี้คือพวกมันชนะนะ
ได้เลย
แน่
โหวตกูปุ๊บเรียบร้อยเฮียจบแล้วเราแพ้แล้ว
แล้วจบแล้ว
เราแพ้แล้ว
เวน
ตุ่ม
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกที่มีคนโดนลงลาวา
ขับเคลื่อนด้วยความแค้นเลย
โอ้ยฆาตกรคุยกันเองโอเค
เพื่อนด้วยความแค้นเลย
สีน้ำตาลแม่งสาย
ปล่อยให้ฆาตกร
คุยกันเองอ่ะ แล้วคนธรรมดาไม่
แล้วแม่งใส่ร้ายไปกูเฉย
คนธรรมดาไม่พูดเลยเลยคนฆาตกรคุยกันเอง
คนธรรมดา
โดนเอาไว้คุย
คือฉันไว้ใจไฮเซนเบิร์กเว้ยเพราะว่าไฮเซนเบิร์กเป็นคนกดแพ้ตอน
คนธรรมดา โดนขับเคลื่อนด้วยความแค้นตายไปหมดแล้ว
แรกๆเลย
อ้าวเฮ้ย
คนที่พูด
ฆาตกรแบบ
อะไรคือการที่ว่าโจไอ้ impostor คุยกันเองวะ
ฆาตกรแบบว่าเอ้ยมึงโหวตคนนี้นะโอเคกูโหวตคนนี้โอเคโอเค ทุกคนโหวตคนนี้ โหวตกันหมด
ไม่กูไม่อันในเคสของกูนี่คือกูกลับไม่โหวตให้ใครอยู่แล้วไง แต่คือกูก็เลยให้สิทธิ์ว่า โอเค กูให้มึงเลือกกันเองเลยนะกูก็ถ้ามึงเลือกถูกพวกมึงรอด รอดจากพวกกู
ผมก็ว่าแล้วบทการสนทนาทำไมมันดูแสดงอย่างวะ
โหวต
ไม่กูไม่ได้แสดงกูไม่ได้แสดงเลย กูแค่บอกว่ากูให้มึงโหวตเลยเพราะกูฆ่าได้แค่กูฆ่าไปคนเดียวก็คือไอ้สีแดง และกูก็เป็นคนโหวตเอง
โคตร easy เลย
กูขับเคลื่อนด้วยความแค้นมากอะพูดเลย กูเห็นบาวโวเขาโดดอัดกูเห็นบาวโวเขาโดดอัดหน้ากูแบบโอ้นี่แกกล้าโดดอัดหน้าฉันขนาดนี้เลยเหรอ
โดดลงท่อโดดลงท่อเฮ้ยฉันไม่ได้เป็นนะแต่ฉันจะโดดให้ดูแบะตายไปเลย
ตอนแรก
ส่วนไอ้เจ้าตีไม่ใช่ฝีมือกู ไม่ใช่ฝีมือกู
ผมไปหลบตอนแรก แล้วตอนสองก็ดูว่า เอ้ยเขาคงไม่เป็นหรอกแม่งเห็นเขาวิ่งขับแบบขับเคลื่อนด้วยความแค้นมาปักเลยอะ โอ้โห
ไม่กูเนี่ยยืนดูยิ่งกว่ามาสค์ไรเดอร์อีกอ่ะคุณทาจิมานะทำไมยืนดูอย่างเดียวอ่ะ
จิบาระ
คุณจะจิบันนะ
ทำไมถึงเอาแต่ดูล่ะครับ
พี่หยุดเอาแต่จิบาระเถอะตาปิงเลยตาปิงในใจผมแล้ว
เอ้าไฮเซนเบิร์ก
ไม่อยากท
เอ้า
เวลาแล้วเอาชิบหายเลยพอตัวสองคนแล้วมี7คนชิบหาย
เข้าไมค์ก่อนจิ้มมาแล้วได้ไงวะเนี่ย
เล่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 ปมเล่ปม เล่ปมแล้วมันอะไรจะตายกันเบิด
ำปกติก็ตายแล้วนะ
ฮ่า
อืม แค่เป็นไรอะ
ผมมาเพื่อ
บังเอ้ย
รีปุ่ม
เกิดอะไรขึ้นครับ
ไอ้นี่ร้องเกอร์
มาที่เพื่อรีปุ่ม
อ๋อ
ตายไปหนึ่งก็ไม่ใช่แน่นี่ดีกว่า
หลุด
นี่มันหลุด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 
ครับ เพราะฉะนั้นเรา skip กันเถอะ
ได้แล้ว
โหวตไปเลย
เฮ้ย
ครับผม
ใจเย็น
ครับผม
เขาโหวต skip ครับ
ไม่ถ้าเราโหวตพลาด
เขาโหวต skip
skip เพราะว่าถ้าเราโหวตอ่ะแล้วมันก็จะเหลือกันแค่6คน มันแค่อีก2มันชนะเลย
ตาลี skip
นะครับ skip
โอ้โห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 
ใครๆก็รักมึงไงตี
กูเชื่อ
ไม่ใช่กูนะกูกด skip กูกด skip จริงๆกูไม่ได้กดโหวตมึงตี
โอ้โหกด skip เหมือนกัน
กูมีหนึ่งเสียง ใช่กูโหวต
พี่ตีตอนที่ผมบอกเลยไหมพี่ตีใครๆก็รักคุณเพราะว่าคุณเป็นหัวหน้าตี
ครับ เชื่อ
แต่ว่าแหละคุณมีความแล้วว่าไง ล่อตีนอ่ะ ง่ายเลยพี่แต่แบบไม่ให้เกียรติกันคือล่อตีนนะ คุณทำอะไรดีมาเลยอะไรดีมาเลยทำไว้
เราแค่อาจจะต้องหยุดขับเคลื่อนเดินความแรง
ทำไมเสียงตัดล่ะ
ไม่มี
ทำไมเสียงตัดล่ะ
นะ เออก็ปกติดี
คือสิ่งที่กูเห็น
ว่าไงครับว่าไงครับ
อัจฉะเสียงตา
ฉันอยากจะถามว่า เมื่อตะเกียฉันเห็นสีเขียวๆเว้ย แม่งโดดลงท่ออีกแล้วกูอยากจะถามจริงๆว่ามึงจะเป็น ช่างแอร์สามรอบไม่ได้นะ
มึงเอาดีๆนะ มึงเอาดีๆนะ
เขาเป็นแอร์หรือเขาจะเป็น
ว่า
โจร
ถ้าเป็นช่างมา3 รอบแล้วก็ถ้าจะกลับมาเล่นมันก็เป็นบ่อยแล้วอ่ะแต่ก็ไม่รู้สิ
ก็คือแบบมันจะเป็นช่างสามรอบไม่ได้บอกว่าวะ
ไม่รู้บางทีเคยเป็นฆาตกร5 รอบ
กูเคยเป็นฆาตกรอยู่3 รอบ
เออผมก็เคย
เกมนี้มันจะทำกันนะเบิร์คุณตีเฮ้ยคุณตีจะเป็นซ้ำ2 รอบไหมไม่คุณตีก็แบบว่าเป็นฆาตกรเฉย2-3 รอบ
กูได้รู้ว่ากูโหวตบราโวแล้วอ่ะ กูเชื่อมั่นใน
สัจจะชิบหายหมดเว้ย
ไอ้เหี้ยเครดิตกูไม่มีตั้งแต่ตอนที่แล้วสินะ ไอ้เหี้ยเครดิตติดลบ
คนไม่มีเครดิต
ไม่นะ social credit ติดลบ
จบแล้ว
จบแล้ว
คุณหวานก็แบบว่าเดินตามเลยแบบไว้ใจสุดๆเลยจึกลมเลย
social credit ติดลบไปไกลเลยบิงชิลิง
คือเมื่อกี้กูเห็นเขาสะดุดแล้วกูแบบโอ้โอ้โห
แต่มันเป็นท่อเป็นช่างบ่อยมากเลยนะอันนี้จริงๆแต่ว่าอันนี้มัน
กูก็อุตส่าห์เชื่อใจบาโวแม่งหน้าจีนเลยกู
แล้วรู้ไหมคุณหวานเดินตามฆาตกร2 คน
โคตรเหี้ยไอ้ตีกูก็ว่าเอ๊ะทำไมน้องไปน้องรักกูแม่งไม่กดแม่งไม่กดวะแม่งไม่กดอ๋อแม่งพวกเดียวกัน
แล้ว ไม่ฆ่ากูแบบตัดบทมากเลย
อันพลาดแล้ว
กูพยายามคิดในใจไอ้ตีหนีไปแค่มึงเดินตาม impostor อยู่
เสียงกระตุกเลยอะพี่เกียร
กู
กำลังรูดกูเห็นพวกมันรูดบัตรกันอยู่กูก็ว่าเอ๊ะไปเสียบต่อบัตรอยู่เอ๊ะทำไมพวกมันรูดบัตรอยู่ที่เดียวกัน3 คน3 2 คนวะ
เยอะตายหมดเลย
กำลังพูดกับดิวอยู่เสียงตัดเลยอ่ะโอ้โห กระตุกเลย
ก็ชอบเลย
ก็ว่าทำไมพี่ตีเสียงตัดหายไปเลย
ลม
ทันที
โอ้โห Let's fucking go
ไม่นะมิสายแฟนเพลงที่รักของกู
ฉันเห็นสีม่วง ข้างหน้าห้องของฉันก่อนที่เขาจะ ตายไปแล้วฉันเข้าไปห้องไปทำ quest ไปเดียวเขาตายแล้วเหรอ
ใช่เขาตายแล้ว
แต่ตรงไหนอ่ะ
ลูก้าเขาโกรธเองหรือเปล่าฆ่าเองโกรธเองหรือเปล่าทำไมมันไวอย่างไรฉันเพิ่งเห็นเลยเมื่อกี้เองเนี่ย
กล้าลืมเปิดไมค์กะ
self
ข้างล่างตรง
ข้างล่างไหน
เดินลงมาได้
ข้างล่างก้อนหินใช่ไหมข้างล่างก้อน
ไอ้ตรงที่เราเกิดกันแล้วเดินลงมานิดหนึ่งอ่ะไอ้ตรงข้างหน้าสตองเห็นเลย
ใช่เขาสีม่วงเขาอยู่ตรงหน้า storage เมื่อกี้แล้วฉันเห็นเขาแล้วฉันก็ห้องไปทำ quest ไปเดียวแค่เติมน้ำมันแป๊บเดียวแล้วเขาตายแล้ว มันแปลกๆอะ
แปลก
แปลกๆนะ
ตอนเนี้ยผมอ่ะไม่อยากจะพูฟใครเพราะว่ามันยังเร็วไปและยังมีศพเดียว
ใช่มันก็
แต่
skip ก่อน
ได้ยินเสียงสะท้อนตัวเอง
ผมก็ได้ยินเสียงตอนพี่ตี
ไม่
ก็ได้ยินเหมือนกัน
มันรวดเร็วแปลกๆอ่ะเพียงแค่ฉันเติมน้ำมันเสร็จอะถ้ามันเป็นคัดรอคนเดินมาดูมันก็น่าจะนานเกินนี้นะ
ใช่ฉันกำลังทำยังไม่ได้กดแท็กเลยอ่ะ
ฉันยังไม่ไว้ใจใครอ่ะแต่ดังนั้นฉันขอ skip ไปก่อนละกัน
ผมด้วย
สักพักทุกคนเห็นกูเป็นปุ่ม skip ขึ้นมากูจะฮามากเลย
สักพักคุณได้ลงลาวา
ทุกคนรักทีวีสอง รอบนี้
ไม่นะ
คนบ้าง
กูก็ไม่ได้สืบเก่งขนาดนั้นไหมวะ
มาลิน skip ที่สีน้ำตาลนะ
โอ้เกือบ
เดี๋ยวน้องกูไม่น่าน้องกูก็น่ารักขนาดนี้จะทำไมถึงโหวตกันขนาดนี้วะ
เอ๋จะตามน้องของคุณไปถ้าเกิดฉันตายแกก็โหวตได้เลย